เรียวๆครับผมไม่มีตัด ไข่น้ำ
ไข่กับน้ำ
นี่ครับตีไข่
ไม่ใช่ตีเขาเรียกคน
อ้าว ผมนึกว่าตีไข่
ถ้าตีไข่มาตี
โอ้ยจุก <laughs>
นั่นเขาเรียกตีอันนี้คน
อ๋อ อันนี้คนไข่นะครับ ไม่ใช่ตีไข่ <chuckles>
ไข่ ตีไข่หักเนี่ย
<chuckles> ไข่แตก นี่ ลงกระทะแล้วครับ
ลงกระทะแล้วครับกำลังหมุนครับกำลังร่อนครับนี่ครับ
กำลังร่อน นี่ จัดไป2สเต็ป
ไข่เราได้ที่แล้วเททิ้ง
<chuckles> อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เททิ้งนะครับ
ทีแล้วใส่น้ำเข้าไปโอ้
น้ำลงแล้วนี่
ใส่แม็กกี้เข้าไป
นี่ ก็ใส่อะไรอีกลุง
ใส่ใจ
<chuckles> นี่ มีใส่ใจด้วยนะครับนี่
พอ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวไม่ได้กิน
<chuckles> นี่ ลงกลวยนะครับ แล้วค่อยลงถุง
ลงอะไรนะ
<chuckles> ลงกลวยก่อนนะครับ ค่อยลงถุง
กลวยกลวย กลวยนะ
<chuckles> ครับผมกลวย
ลงกลวย
กลวย
ไม่ใช่ลงกล้วยนะลงกลวย
<chuckles>
พริกไทยด้วย
นี่พริกไทยนิดนึง ตามมาได้นะครับทุกคน
ตามมาได้นะครับทุกคน
บอกเลยว่าแซ่บหลายแซ่บหลาย
เราแซ่บหลายไม่ได้ใส่พริกเลยแซ่บหลาย
<chuckles>